สวัสดีท่านผู้ชมอยู่กับผมแซกเองนะเจียนะ ก็คลิปนี้นะเรามาอยู่ในเอ่อ Minecraft โอเค คลิปนี้นะ ผมจะมาเล่น Multiplayer กันนะครับผมนะ หลังจากที่ผมนั้นทำซีรีส์ Minecraft เอ่อ Survival กับคุณ อี คิว Timer เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับผมนะว่าผมจะมาเล่นเซิร์ฟอะไรเดี๋ยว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 คิดมาแล้วคิดมาแล้วว่าคุณจะเล่นเซิร์ฟอะไร ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเซิร์ฟ Hypixel นะ แล้วก็ในมินิเกม Build Battle นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้กูยังไม่ได้เข้าเกมเลย โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลย โอเค มา add serve โอเค เซิร์ฟแล้วก็เอ่อ Hypixel ไอ ดี มันเอ่อมันเขียนยังไงนะ .net ป่ะ ใช่ไหมต้องใช่ดิ ต้องใช่ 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 ลองเข้าดูไหม ไม่ใช่หรอกเหรอ เดี๋ยวเราต้องเอ่อ อ่า dot com อ่า เข้าไปดู เอ้าทำไมมันไม่ใช่วะ โอเค แม่ง กว่าผมจะใช้เวลาหาตัว ไอ พี ของ Hypixel ได้นะ ผมใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง ใช้เวลาไปกดเริ่มเลยดีกว่า Let's go เป็นไง เป็นไง โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงทำไมมันแหลกๆแปลกๆ มันแหลกแบบแปลกๆแป๊บนึงนะ โอ้โห แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โอ้โอ้โห เฮ้ยทำไมมันแหลกจังวะไอคอมกูต้องไหวดิ โดแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้กูอยู่ในโหมดเกมอะไรเนี่ย เออไม่ ไม่รู้อยู่ในโหมด โอเคมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นในโหมดอันนั้นอยู่ไหนวะ อ่ะนี่ไง นี่ Build Battle แหมแล้ว โอเค ตอนนี้พวกเราเข้ามาสู่เกมนี้กันแล้วนะ Hypixel โอ้โอเคมาเดี๋ยวเราต้องไปเล่นแบบเออโซโล่ใช่ solo mode กดดิ เออ ระหว่างนี้ก็รอคนก่อนนะครับ ตอนนี้ก็รอคนก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องรอแล้วเกมจะเริ่มแล้วท่านผู้ชมนะ อืม ได้เวลาเลือกแล้วสินะ เออ โอเค เอ่อ มีคนเอา คืออะไรอ่ะ อยากได้ อยากได้ดิสโก้ไม่ อยากเอารถมัน คืออะไรอ่ะ พอร์ตพอร์ตคืออะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ ให้เวลาสี่นาที โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ขอไปหา ขอไปหานั้นก่อน แป๊บนึง เดี๋ยวมา อ๋อ มันแปลว่าบ่อน้ำท่านผู้ชมนะ เดี๋ยว เอ่อก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องสร้างบ่อน้ำก่อนว่าบ่อน้ำมันควรเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะสร้างบ่อน้ำที่เหมือนที่สุดให้ดูนะเดี๋ยวแป๊บนึงขอเอาเอ่อถังน้ำก่อนแป๊บนึงเวลาเหลือสามนาทีห้าสิบโอเคเนี่ยผมเตรียมถังน้ำมาแล้วมาเดี๋ยวผมจะสร้างบ่อน้ำที่สมจริงที่สุดให้ดู โอเคท่านผู้ชมนะผมก็สร้างบ่อน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็อุปกรณ์แค่สองอย่างก็สามารถสร้างบ่อน้ำที่แบบโคตรสมจริงที่สุดให้เอ่อได้แล้วนะครับผมนะท่านผู้ชมนะโอเคนะเดี๋ยวโอ้โหเวลามันมันเหลือเฟือมันเหลือเฟือเกินไปอ่ะนะเดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องเอ่อ รอนะจนกว่าคนอื่นเขาจะสร้างเสร็จกันนะท่านผู้ชมนะ โอเคบ่อน้ำของคนโอเคบ่อน้ำของคนนี้เอ้ยจะหมดเวลาแล้วเอ่อโอ้โหนาทีแล้วกันเออ นี่ นี่คือบ่อน้ำของผมท่านผู้ชมนะเนี่ยแหละบ่อน้ำเป็นไงโอ้ย ไม่มีอะไรที่จะสมจริงไปมากกว่านี้แล้วนะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันอ๋อนี่ตกปลาเหรอโอ้โหนี่นี่เบ็ดเหรอเอาเอาเอากูโอเคไปแล้วกัน ไม่ได้เลยผมต้องได้คะแนนนำแล้ว อันนี้อะไรอ่ะเอ้าทำไมมีแค่เนี้ยโอ้มีแค่นี้เองอ่ะโอ้แต่ว่าก็ถือในความพยายามเหมือนกันแต่ก็ไม่ไม่ไม่พยายามเท่ากูหรอกอันนี้โอ้โหอันนี้บ่อน้ำอ่ะเอาโอเคกัน โอ้โหอันนี้โอ้โหอันนี้คือมันบ่อน้ำเลยแต่ เอาเอาเอากูไปแล้วกันนะทุกคนต้องให้นี่เลยต้องทุกคนต้องให้ legendary ผม ไอ้นี่คืออะไรกูได้ที่เก้าเองเหรออะไรอ่ะกูได้สิบสองคะแนนอ่ะ โอเคแม่งแค้นมากขอต่ออีกสักรอบหนึ่งกันอันนี้มันมีโอ้โหมีราชา ห้องสมุด อันนี้ volcano อ๋อภูเขาไฟบล็อกอ๋อเอาเฮ้ยเอาเอาอะไรดีวะเอาเอา ให้ให้พระราชากูแล้วพระราชากูควรจะเอาอะไรดีอะโอเคผมใช้เวลาโอ้โหใช้เวลานิดเดียวเองอะแต่อย่างน้อยมันก็ออกมาเป็นพระราชานะผู้ชมนะก็เดี๋ยวดูพระราชาของผมเลยนะพระราชาของผมบอกเลยว่าไม่มีใครนะทำได้เหมือน จะหมดเวลาแล้วโอเคมาดูพระราชาโอ้โหโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โอ้แต่ก็แต่ก็แต่ก็งามอยู่เอาเอาดีไปแล้วกันอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรโอ้โหเอาเอาก็พยายามดีอ่ะเอาโอเคไปแล้วกันอันนี้โอ้โหไอ้นี่เป็น Ice King เลยโอเคเอาเอาเอาโอเคไปแล้วกันอันนี้อืมอันนี้อันนี้มาเป็น stickman เลยแล้วอันนี้อะไร <laughs> อันนี้ล่าลูกมังกรแต่ว่าแต่ใช้ได้เอา epic ไปแล้วกันนะกูให้ อันนี้อะไรเนี่ยอะไร armor stand โอ้ไม่ได้เอาโอเคไปแล้วกันไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้นี่ Balloon Boy เหรอ Balloon Boy เหรอเอาเอาเอาโอเคไปแล้วกันกูให้โอเค
ยังไม่ถึงของกูอีกเหรอ
อันนี้อะไรมีแต่เก้าอี้พระราชามึงอยู่ไหนก็กูนี่ไงพระราชาเอาโอเคไปแล้วกันอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เหมือนพระราชินีเลยแต่ เอาเอาเอาโอเคไปแล้วกันนะทำไมเขาสร้างในหัววะเอาโอเคไปแล้วกัน กูไม่รู้กู <laughs> ไม่กล้าให้เขานี่เป็นไงพระราชากูเนี่ย Game of Thrones เลยแต่ถึงเก้าอี้ไม่เหมือนก็ช่างแม่งนะ อันนี้อะไรอ่าโอเคแล้วกัน แม่งทุกคนต้องโหวตของกูเว้ย เอ้าเอ้าทำไมไม่ได้อ่ะกูได้ที่ห้า ทำไมไม่ติด top สามวะอะไรอ่ะของกูพระราชาแล้วนะ พระราชาขอเกมเดียวพอละแม่ง อะไรไม่เข้าใจในสิ่งที่กูสร้าง อันนี้อะไร happy potato เอาแล้วเขาเลือกอะไรดาวกับเครื่องดื่มเอาดาวกันดาวมันง่ายดีแล้วกูจะทำดาวไงวะ กูจะทำดาวยังไงอะ คิดไม่ออก เอางี้ผมจะตั้งใจสร้างละผมจะตั้งใจสร้างที่สุดละท่านผู้ชมนะคอยดูผมเลย โอ้ แม่งโอ้ครั้งนี้ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะนี่ อืม สร้างนานจริงๆนะอันนี้โอเคท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปเจอกันนะเพราะว่าตอนนี้กูเมื่อยแล้วนะ แม่งกว่าจะสร้างเสร็จนะท่านผู้ชมนะ โอเคมาห้าหนึ่งโอเคแม่งมีมี delay เล็กน้อยโคดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์บ้านป้ามันใกล้โลกโอ้โหเอาโอเคแล้วกันนะวันนี้ดาวโอ้โหดาว อะไรกันเนี่ย เอาเอาโอเคแล้วกันอะไรอ่ะเออเอาเอาเอาโอเคแล้วกัน ถือว่าพยายามอือหือนี่โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอันนี้ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อดาวเขาเขาอ่ะเขาเขียนอะไรมาเนี่ย ทวิงกี้ทวิโอ้รีบรีบรีบโหลด ลูกไลท์อโปรเอาอ่านไม่ทันอ๋อนักบินอวกาศใช่ไหมอุ้ยอุ้ยโหอันนี้ทำดีอ่ะ epic ไปเลยอันนี้โหอันนี้ทำคนอ่ะอันนี้อะไรอ๋อดาว <laughs> โจทย์มันบอกดาว เอากูดไปแล้วกัน
มันก็ไม่สมจริงเท่ากูอะ
อันนี้อะไรอ่ะ โอเคโอเค ไม่ โอเคไปแล้วกัน นี่ ดาวของผมเป็นไงเป็นดาวในเกมด้วยสมจริงไหมล่ะดาวไหมอ่ะ เออผมบอกแล้ว ดาว กูอยู่อันดับที่สาม อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย กูทำสมจริงนะเว้ยอ่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมว่าผมทำสมจริงไหม ผมทำสมจริง เออ โอ้ไม่ไหวเลยอะไรวะ ทำไมอ่ะ กูทำสมจริงนะเว้ย เห็น เห็นตอน ตอนเห็น เห็นผมสร้างบ้านไหมท่านผู้ชม ผมก็สร้างบ้านสวยนะ แล้วทำไมอันนี้ผมอุตส่าห์ตั้งใจทำตั้งนาน ทำไมไม่ได้อ่ะ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวจริงๆ แม่งเอ้ย